สวัสดีครับพี่น้องครับ นะ มื้อนี้นะครับ บ่าวแอ๋วพาพี่พาน้องมากราบนะครับ กราบนมัสการปู่ศรีสุทโธ เจ้าแม่ปทุมมาครับ ที่คำชะโนดครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้บรรยากาศอยู่ทางในของใจกลางของเกาะคำชะโนดนะครับ บ่าวแอ๋วให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับ เบิ่งบรรยากาศ ซึ่งเป็นบรรยากาศนะครับ ต้นชะโนดนะครับ ที่สูงใหญ่ครับพี่น้อง สูงใหญ่ หลายคนนะครับ เคยมานะครับ ตอนนี้คำชะโนดมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปหลายครับพี่น้อง จัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สมบูรณ์แบบนะครับ อันต้นน้อยก็มีครับพี่น้อง ต้นน้อยก็มีนะครับ ต้นชะโนดนะครับ นะ บ่าวแอ๋วเชื่อว่าบ่มีที่อื่นหรือมีก็หาเบิ่งยากครับ ตัวนี้มีทุกขนาดนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นสะพาน <coughs> นะครับ สะพานไม้ที่จัดให้นักท่องเที่ยวได้ย่างนะ เดินรอบ <coughs> เดินรอบเกาะ ขออภัยครับพี่น้อง เดินรอบเกาะคำชะโนดเลยครับพี่น้องครับ นะ ตอนนี้เฮามานะครับ มาเที่ยว เอ้า หล่นลงแล้วบ่มีเลขปะวะ
โอ้ย
คือบังเอิญหล่นลงถืกแท้นะครับ เป็นต้นเดื่อนะครับ เดี๋ยวบ่าวแอ๋วพาพี่พาน้องย่างไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้อยู่ในใจกลางของเกาะคำชะโนดนะครับ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องนะครับ พิกัดเราอยู่ที่คำชะโนด บ้านดุง อุดรนะครับ เป็นแหล่งที่นะครับ พี่น้องหลายคนนะครับ เคยมาเบิ่งนะครับ ตอนนี้บ่าวแอ๋วพาเบิ่งบรรยากาศรวมๆนะครับ นักท่องเที่ยวบางคนอาจจะสงสัยว่า คือฮ้างนะ คือบ่มีคน จริงๆ มีเยอะครับ เยอะมาก เพียงแต่เขาจะกันให้เข้ามาเป็นชุดนะครับ ต้องรอบัตรคิวเข้ามา บ่แม่นว่าคุณมาแล้วคุณย่างเข้ามาเลยนะครับ ต้องคัดกรองนะครับ ตอนนี้ย่างไปตามสะพานนะครับ เข้าไปในใจกลางของเกาะคำชะโนดนะครับ เดี๋ยวเราออกไปนี่เขาจะไปทะลุกับตำหนักของปู่ศรีสุทโธนะครับ เจ้าแม่ศรีปทุมมา คุณแม่ย่าศรีปทุมมานะครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแอ๋วพาพี่พาน้องย่างไปเรื่อยๆนะครับ ทะลุนะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องชมบรรยากาศนะครับ ชมบรรยากาศของเกาะคำชะโนดนะครับ แห่งเดียวของประเทศไทยครับ ตอนนี้ก็ช่วงเวลานี่ก็เป็นประมาณบ่าย 3 โมงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสะพานอ้อมมาก็จะมาถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ เดี๋ยวบ่าวแอ๋วพาพี่น้องเบิ่งไปทีละอย่างทีละอย่างนะครับ นี่เฮามาถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่ เดี๋ยวไปเบิ่งนะครับ บ่อน้ำเป็นอย่างไรครับ นะครับ ทุกที่ก็จะมีคำบูชานะครับ นี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับพี่น้อง นะ มีความเชื่อว่าบ่อน้ำนี้จะไปทะลุถึงแม่น้ำโขงครับพี่น้อง แม่น้ำโขง ซึ่ง นะครับ รอบๆ บ่อน้ำนะครับ ก็จะมีทางเดินนะครับ ให้พี่น้องได้ย่างนะครับ ได้พักผ่อนนั่งกราบนะครับ นี่คือป้ายบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์คำชะโนดนะครับพี่น้อง นะครับ ก็มีพี่มีน้องมานะครับ
ตั้งไม่ได้ก็วางไว้ค่ะ
ตั้งไม่ได้เลย
คือพญานาคนะครับที่ปกป้องนะครับ อยู่ในบ่อน้ำแห่งนี้นะครับ นะครับ มีความเชื่อว่าบ่อน้ำนี่ก็จะเป็นบ่อน้ำที่ทะลุไปถึงแม่น้ำโขง อันนี้เป็นความเชื่อนะครับ บ่าวแอ๋วก็บ่สามารถที่จะยืนยันได้นะครับ นี่ก็มีพี่น้องนะครับ มาจากทุกสถานที่นะครับ เพื่อมากราบนมัสการ ขอพรนะครับ ขอพรกับปู่คำชะโนดนะครับ เดี๋ยวบ่าวแอ๋วให้เบิ่งบรรยากาศรวมๆ นะครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศรวมๆ พี่น้องเข้ามานะครับ เพิ่นตั้งนี่ก็บ่ฮู้จักว่าเพิ่นตั้งจั่งใดนะครับ เบิ่งก่อน เพิ่นตั้งไว้เฮ็ดหยัง <laughs> ผู้ใดตั้งได้ผู้นั้นสิโชคดีบ่หรือจั่งใดนะครับ บ่าวแอ๋วก็บ่รู้คือกัน เดี๋ยวเพิ่นกำลังตั้งครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศไปพร้อมๆ กัน นะครับ ข้างนอกก็จะเป็นมีผู้นำพานะครับ มีผู้นำซึ่งพากราบนะครับ พากราบ เดี๋ยวบ่าวแอ๋วพาไปเบิ่งนะครับ หลังจากเราดูบ่อน้ำนะครับ ก็จะมีน้ำที่น่าจะให้นักท่องเที่ยวหรือว่าพี่น้องมาล้างมือล้างหยังบ่เข้าใจคือกันนะครับ เป็นน้ำมนต์บ่ น้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งทางพี้ครับพี่น้อง ตรงนี้จะเป็นจุดใหญ่นะครับ สำหรับพี่น้องเข้ามาก็จะมาเจอตัวนี้ก่อนหมู่นะครับ เดี๋ยวบ่าวแอ๋วพาพี่พาน้องเบิ่งบรรยากาศนะครับ ภาพรวมในบริเวณศาลพ่อปู่ศรีสุทโธ แล้วก็แม่ย่าศรีปทุมมานะครับ ต้องขออนุญาตพ่อปู่นะครับ ขออนุญาตถ่ายทำ ขอให้คลิปนี้มีคนเบิ่งเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ นี่คือภาพรวมของศาลของปู่ศรีสุทโธนะครับ ตัวนี้จะเป็นที่เสี่ยงทายหินศักดิ์สิทธิ์นะครับพี่น้อง
ขอให้องค์พ่อปู่ศรีสุทโธแม่ย่าปทุมมาจงประทานพรอันประเสริฐให้กับลูกหลานที่ได้มาขอพรในวันนี้ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงบันดลบันดาลให้ลูกหลานเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย
เดี๋ยวบ่าวแอ๋วพาไปเบิ่งบรรยากาศข้างหน้า นะครับเป็นจุดใหญ่ที่
ทำมาค้าขายสิ่งไหนก็ขอให้ร่ำให้รวย
พี่น้อง เข้ามา
การงานหน้าที่ก็ขอให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศ ด้วยบุญบารมีพ่อปู่แม่ย่า ขอให้บ้านเรือนของลูกของหลานจงมีแต่ความสุขความเจริญเข้าสู่เคหสถาน ขอให้ลูกหลานจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้องค์พ่อปู่ศรีสุทโธแม่ย่าปทุมมาจงแผ่เมตตาให้กับลูกหลาน ที่ได้มาขอพรในวันนี้ จงได้ประสบผลสำเร็จทุกท่านทุกคนด้วยเถิด สาธุ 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 เสร็จพิธีในการกราบไหว้ขอพรแล้ว ทีนี้คุณท่านน้อมนำเข้าถวายเครื่องไหว้เด้อ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้พวงมาลัยหมากพลูบุหรี่บายศรีที่นำมาบูชาองค์ปู่องค์ย่าโดยการน้อมนำวางถวายบนโต๊ะหน้าศาลพ่อปู่แม่ย่าพร้อมปัจจุปัจจัยไทยทานของท่านร่วมทำบุญก็ถวายพร้อมกันเลยนะครับ
ครับ ตอนนี้กับพี่น้องนะครับถึงมาร่วมพิธีกราบไหว้ปู่นะครับ ก็หลังจากเสร็จพิธีนะครับ ก็จะนำดอกไม้นะครับพานบายศรีต่างๆนะครับ ขึ้นมาถวายปู่นะครับ นี่คือบรรยากาศอยู่หน้าศาลปู่ศรีสุโธ
เอาเข้าถวายเลยนะครับ
ย่าศรีปทุมมา
พอถวายเสร็จแล้วพี่น้องก็เดินเข้าจุดที่2นะครับต้นมะเดื่อใหญ่ไทรใหญ่ท้องพระคลังปู่ย่าเด้อ นอกจากนั้นพี่น้องก็รอบใหม่นะครับ เดินเข้ารอเลยนะครับ เดินเข้ารอเลยครับ รอบใหม่ครับ
เดี๋ยวบ่าวแอ๋วพาเข้าไปชมนะครับ จุดใหญ่นะครับ นี่คือหน้าศาลของปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับ นะครับ ก็จะมีพี่น้องประชาชนนะครับ เข้ามาอยู่เรื่อยๆครับ ใครเสร็จพิธีแล้วก็จะออกเดินทางกลับ คนใหม่ก็จะมาเรื่อยๆนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศหน้าศาลปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะครับ บ่าวแอ๋วพาพี่พาน้องมากราบนะครับ กราบนมัสการปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ เพิ่นจะคัดนะครับพี่น้องเพิ่นจะคัดนักท่องเที่ยวเข้ามาเป็นชุดเป็นระยะนะครับ บางคนอาจจะ บ่เข้าใจนะครับมาท่านต้องจับบัตรคิวนะครับเพื่อจับบัตรคิว นะครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพปู่นะครับนี่คือปู่ ศรีสุโธปู่เอ้ยขออนุญาต ภาพปู่นะครับพี่น้องกำลังไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับพี่น้อง นะครับหลั่งไหลเข้ามา เป็นบรรยากาศที่ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับพี่น้องที่ เพิ่นมากราบไหว้ นะครับเป็นจุดที่ ประดิษฐาน นะ โอ้เยอะแยะมากมายครับพี่น้อง
เดินเข้ามาเลยครับเดินลงมาข้างล่างเลยครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวแอ๋วก็
เดินสบายนะครับเดินลงมาเลยครับ
ขอฝากพี่น้องนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ บ่าวแอ๋วพาเพลินนะครับ
ชุดใหม่นะครับก็จะขอแนะนำนะครับทีนี้เป็นจุดขอพรนะครับขอโชคขอลาภขอวาสนา
ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ก็ปิดคลิปแค่นี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ